อันตรายจากไฟฟ้าดูดไฟช็อต เราต้องรู้อันตรายจากเครื่องใช้ไฟฟ้า ตรวจปลั๊กไฟในบ้านอุปกรณ์ไฟฟ้าต่างๆ โดยเฉพาะพื้นที่เสี่ยงน้ำท่วมฉับพลัน น้ำท่วมขังควรย้ายปลั๊กไฟให้อยู่ในที่สูง บ้านที่มีเด็กเล็กต้องดูแลให้ห่างมือเด็กและขณะร่างกายเปียกเพราะหากอุปกรณ์ดังกล่าวชำรุดอาจถูกไฟฟ้าดูดอย่างรุนแรงได้ในรอบสามปีมานี้มีคนไทยบาดเจ็บเพราะถูกไฟฟ้าช็อตฟ้าผ่าเฉลี่ยปีละ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหกสิบ ราย เสียชีวิตเฉลี่ยปีละ ห้าร้อยสี่สิบแปด ราย ส่วนใหญ่เกิดในบ้านโดยพบเด็กอายุต่ำกว่า หนึ่ง ปีเจ็บปีละ หกถึงสิบ รายการบาดเจ็บและเสียชีวิตจากกระแสไฟฟ้ามีแนวโน้มเพิ่มขึ้น แม้ปัจจุบันอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆจะพัฒนาเทคโนโลยีให้มีความปลอดภัยในระดับสูงแล้วก็ตาม ในประเทศไทยพบว่าการบาดเจ็บจากการถูกไฟฟ้าดูดหรือที่เรียกว่าถูกไฟช็อตเกิดจากเครื่องใช้ไฟฟ้าหรืออุปกรณ์ไฟฟ้าในบ้าน รวมถึงตู้โทรศัพท์ตู้ เอ ที เอ็ม และการสัมผัสไฟฟ้าแรงสูงการบาดเจ็บจากการถูกฟ้าผ่าขณะใช้โทรศัพท์มือถือช่วงที่มีฝนฟ้าคะนอง ในสวนสาธารณะกรุงลอนดอนประเทศอังกฤษเนื่องจากโทรศัพท์มีโลหะเป็นสื่อนำไฟฟ้า และมีรายงานการเสียชีวิตจากการถูกฟ้าผ่าขณะใช้โทรศัพท์มือถืออีกสามรายที่จีนเกาหลีมาเลเซียทั่วโลกจะมากขนาดไหนจากการเฝ้าระวังและวิเคราะห์สถานการณ์อันตรายจากกระแสไฟฟ้าในไทยช่วงปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า โดยสำนักระบาดวิทยากรมควบคุมโรคพบทั่วประเทศมีแนวโน้มการบาดเจ็บสูงขึ้นเรื่อยๆจาก เก้าพันหนึ่งร้อยยี่สิบแปด รายในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า เป็น หนึ่งหมื่นสองพันหกร้อยเก้าสิบสอง รายในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า พบตลอดทั้งปีเฉลี่ยปีละ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหกสิบ ราย ซึ่งประมาณร้อยละห้าบาดเจ็บรุนแรง และจำนวนการเสียชีวิตเพิ่มจาก สี่ร้อยเก้าสิบสาม รายเป็น หกร้อยเจ็ดสิบสาม รายในช่วงเดียวกันเฉลี่ยปีละ ห้าร้อยสี่สิบแปด รายสำหรับสถานที่เกิดเหตุเกือบครึ่งเกิดขึ้นที่บ้านหรือในบริเวณบ้าน รองลงมาคือสถานที่ก่อสร้างโรงงานร้อยละ ยี่สิบสอง ตามถนนทางหลวงร้อยละแปดในไร่นาร้อยละหกสถานที่ขายสินค้าร้อยละห้าผู้ได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิตส่วนใหญ่ร้อยละแปดสิบเอ็ดเป็นชายมากกว่าผู้หญิง สี่ถึงห้า เท่าตัวโดยร้อยละสี่สิบสองมีอายุระหว่าง สิบห้าถึงยี่สิบเก้า ปี และพบเด็กอายุต่ำกว่า หนึ่ง ปีถูกไฟฟ้าช็อตปีละ หกถึงสิบ รายเสียชีวิตปีละ หนึ่ง ราย ซึ่งในเด็กเล็กพบว่ามักเกิดมาจากการกัดเคี้ยวสายไฟหรือแหย่วัตถุโลหะเข้าปลั๊กไฟวารสารคณะพยาบาลศาสตร์มหาวิทยาลัยบูรพาปีที่ ยี่สิบสี่ ฉบับที่วันที่ สาม กรกฎาคม กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ไฟฟ้าช็อตจำนวน สามพันหกร้อยสิบสอง คนนอนเล่นมือถือขณะชาร์จแบตไฟฟ้าช็อตไฟดูดตายปีหนึ่งราว สามสิบถึงหนึ่งร้อย คนนายแพทย์สุพรรณกล่าวว่าการถูกไฟฟ้าดูดกระแสไฟฟ้าจะวิ่งผ่านร่างกาย เนื่องจากร่างกายมนุษย์เป็นตัวนำกระแสไฟฟ้าที่ดี บาดแผลประเภทนี้หากมองภายนอกจะเห็นเพียงรอยผิวหนังไม่เล็กน้อย แต่อาจพบอวัยวะภายในบาดเจ็บรุนแรง ได้แก่หัวใจกล้ามเนื้อหรือสมองโดยการบาดเจ็บมีสาม ลักษณะได้แก่หนึ่งภาวะหัวใจล้มเหลวจากกระแสไฟฟ้าวิ่งผ่านหัวใจทำให้หัวใจเต้นผิดปกติกล้ามเนื้อหัวใจตายได้หากสัมผัสกระแสไฟแรงสูงจะส่งผลให้หัวใจหยุดเต้นสอง กล้ามเนื้อระบบประสาทและเนื้อเยื่อต่างๆถูกทำลายจากกระแสไฟฟ้าไปกดการทำงานของระบบประสาทส่วนควบคุมการหายใจสาม ผิวหนังเป็นบาดแผลมีรอยไหม้ขึ้นอยู่กับปริมาณกระแสไฟฟ้าพื้นที่ผิวที่สัมผัสและเวลาที่สัมผัสที่สำคัญขณะเกิดพายุฝนฟ้าคะนองไม่ควรอยู่กลางแจ้งและไม่ควรใช้โทรศัพท์มือถือหรือพกพาในที่แจ้ง เนื่องจากอาจถูกฟ้าผ่าได้ส่วนการช่วยเหลือผู้ที่ถูกไฟดูดขั้นแรกต้องปิดสวิตช์เพื่อตัดวงจรไฟฟ้าก่อนไม่ควรใช้มือเปล่าจับผู้ถูกไฟดูดโดยตรงให้ใช้ผ้าคล้องออกมาก่อนทำการช่วยชีวิตขั้นต้น แต่หากเป็นกระแสไฟแรงสูงไม่ควรเข้าใกล้ ความรุนแรงของไฟฟ้าดูดไฟช็อตนั้นขึ้นกับจำนวนโวลต์และแอมแปร์ของกระแสไฟฟ้าที่ผ่านเข้าสู่ร่างกายและความต้านทานของเนื้อเยื่อที่กระแสไฟฟ้าผ่านเข้าไป ชนิดของกระแสไฟฟ้าและ ระยะเวลาของการสัมผัสอยู่กับกระแสไฟฟ้า อันตรายจากไฟดูดไฟช็อตในประเทศไทยส่วนใหญ่มักเกิดในบ้านซึ่งไม่ก่อให้เกิดการบาดเจ็บที่รุนแรงมากนัก เพราะไฟบ้านในประเทศไทยเป็นไฟฟ้าชนิดแรงต่ำที่ สองร้อยยี่สิบ โวลต์เท่านั้น ในรายที่ถูกไฟดูดไฟช็อตและเสียชีวิตนั้นส่วนใหญ่จะเกิดจากการที่ถูกไฟฟ้าแรงสูง หนึ่งพัน โวลต์ดูด ซึ่งผู้ป่วยมักจะเสียชีวิตในที่เกิดเหตุเนื่องจากกระแสไฟฟ้าแรงสูงที่ไหลผ่านหัวใจทำให้คลื่นหัวใจเปลี่ยนแปลงและเกิดหัวใจหยุดทำงาน ในบางครั้งอาจเกิดอันตรายต่ออวัยวะอื่นๆที่เป็นทางผ่านของกระแสไฟฟ้าได้ การปฐมพยาบาลเบื้องต้นหนึ่งต้องเคลื่อนย้ายผู้ป่วยออกจากบริเวณที่ถูกไฟดูด ไฟช็อตให้เร็วที่สุดและที่สำคัญที่สุดคือต้องป้องกันอันตรายไฟฟ้าดูดผู้ที่จะเข้าไปช่วยเหลือด้วย บ่อยครั้งพบว่าผู้เข้าไปช่วยเหลือผู้ป่วยที่ไม่ได้ระวังตรงจุดนี้ กลับถูกกระแสไฟฟ้าดูดเสียชีวิตไปด้วยสอง ตรวจดูหัวใจว่าหยุดเต้นหรือไม่เพราะกระแสไฟฟ้าแรงสูงที่ไหลผ่านหัวใจอาจทำให้คลื่นหัวใจหยุดเต้นได้ โดยใช้นิ้วมือคลำดูจากการเต้นของชีพจรบริเวณคอ ถ้าหัวใจหยุดเต้นต้องทำการนวดหัวใจไปพร้อมๆกับการผายปอดสาม หลังจากช่วยเหลือผู้ป่วยออกมาได้แล้วให้นำส่งโรงพยาบาลโดยเร็วที่สุด ความเชื่อผิดๆเกี่ยวกับการปฐมพยาบาล และวิธีปฐมพยาบาลที่ถูกต้องส่วนใหญ่ผู้เข้าไปช่วยเหลือมักลืมคิดไปว่าตัวเองอาจเสี่ยงอันตรายได้เช่นกัน เพราะบ่อยครั้งพบว่าลืมตัดวงจรไฟฟ้าทำให้ตนเองถูกไฟฟ้าดูดไปด้วยดังนั้นสิ่งสำคัญที่สุดคือต้องตัดไฟฟ้าที่ลัดวงจรและคำนึงถึงความปลอดภัยของตนเองก่อนช่วยเหลือผู้ถูกไฟฟ้าดูดหลังจากตัดวงจรไฟฟ้าแล้ว ให้พยายามแยกผู้ได้รับบาดเจ็บออกจากที่เกิดเหตุไปยังที่ปลอดภัยโดยเร็ว และทำการเคลื่อนย้ายอย่างถูกต้อง เพราะผู้ป่วยอาจมีบาดเจ็บในอวัยวะอื่นๆร่วมด้วย เช่นถ้าถูกไฟฟ้าช็อตในขณะที่ทำงานในที่ที่สูง เช่น ต้องปีนขึ้นไปบนเสาไฟฟ้าเมื่อถูกไฟฟ้าดูดหมดสติอาจตกจากที่สูง อาจมีกระดูกคอกระดูกสันหลังกระดูกแขนขาหักได้ขั้นตอนการปฐมพยาบาลเบื้องต้นให้รีบเคลื่อนย้ายผู้ป่วยออกจากจุดสัมผัสกับกระแสไฟ ควรห่อหุ้มบริเวณที่ถูกไฟดูดด้วยผ้าแห้ง ถ้ามีบาดแผลบริเวณนั้นหรือไม่แน่ใจว่ามีการบาดเจ็บของผิวหนังและเนื้อเยื่อของร่างกายบริเวณที่ถูกสัมผัสหรือไม่ ให้รีบนำผู้ป่วยส่งโรงพยาบาลข้อห้ามที่สำคัญหนึ่ง ห้ามเข้าไปช่วยผู้ถูกไฟฟ้าช็อตจนกว่าจะแน่ใจได้ว่าผู้บาดเจ็บมิได้สัมผัสกับสายไฟฟ้าหรือตัวนำไฟฟ้าใดๆ จากนั้นจึงตัดวงจรไฟฟ้าที่ลัดวงจรก่อนเข้าไปช่วยเหลือสอง ห้ามเข้าไปช่วยผู้ถูกไฟฟ้าช็อตถ้าผิวหนังผู้ที่จะช่วยนั้นเปียกชื้น เพราะอาจเป็นตัวนำกระแสไฟฟ้าและถูกไฟฟ้าดูดได้สาม ถ้าไม่แน่ใจว่าจะปลอดภัยหรือไม่ในการเข้าไปช่วยเหลือเนื่องจากไม่มีความรู้ในการตัดกระแสวงจรไฟฟ้าหรือวิธีการช่วยเหลือที่ถูกต้อง ให้รีบตามคนมาช่วยอันตรายจากไฟฟ้าเราสามารถป้องกันได้ และเมื่อเกิดเหตุร้ายจากไฟฟ้ากับคุณ หรือคนใกล้เคียงควรพยายามตั้งสติและปฏิบัติตามคำแนะนำข้างต้นนะครับ อย่าลืมนะครับ อันตรายจากไฟฟ้าป้องกันได้ถ้าไม่ประมาท แล้วไฟฟ้าช็อตไฟฟ้าดูดคนทั่วโลก จะมากขนาดไหนจะเสียหายชีวิตและทรัพย์สินเท่าไรท่านคิดดู ขอขอบพระคุณอย่างสูงแปลเสียงโดย translate dot google dot company dot th slash และผู้รับชมรับฟังทั้งหลายฝากกดไลค์กดติดตาม Subscribe กดแชร์ด้วยนะคะ
ขอบคุณมากครับ